สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเกาลัดจะมารีวิว Subaru Impreza Sport นะคะก็สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น Dark Grey Metallic นะแล้วก็ตัวนี้เป็น ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น Crystal White Pearl นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไง2สี2สี2แบบจัดไปค่ะ โอเคเรามาดูกันนะคะ2สีนี้ก็จะมี Dark Grey กับ White Pearl นะ เรามาดูตัว Dark Grey ก่อน มีโชคนะคะ ก็เปิดตรงนี้ได้นะเปิดได้นิดนึงสวยดี มาดูสีขาวกันเหมือนกันนะเปิดได้ มีโชคนะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเจ้ารถเหล็ก Tomica นะคะ2คันนี้สวยงามมากๆค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะก็ติดต่อสอบถามไปยัง KC Toy ได้เดี๋ยวก็ลงเพจไว้ด้านล่างให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วก็ขอขอบพระคุณสปอนเซอร์ KC Toy มากๆนะคะที่ส่งของมาให้กอได้ลองเล่นค่ะ ไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ